ส่วนวันธรรมเตียงควรมรดกแห่งศาสตร์ระดับท้องถิ่นทางวัฒนธรรมแห่งธรรมอิฐของนรหบวเวงจันทร์เป็นสถานที่เก่าแก่และเปิดเอกลักษณ์ที่จำลองเหตุการณ์ทางด้านศาสนาสื่อถึงนรกตะวันมีหูปั้นปางใหญ่น้อยขนเทวดาพร้อมด้วยบริบารและสัตว์เดรฉานที่นาอัศรจรรย์ใจนอกนั้นยังมีประตูโขงวันธรรมหววสมัยซึ่งอํานความสะดวก มวลึกษานานาพันธ์ให้หฮมเงาเย็นเหมะแก่การเทียวสมผักพรอจอนใจคอสเส้นสวนนักทองเที่ยวทางภายในและต่างประเทศเข้าสมสวนวัฒนธรรมเสียงควรซึ่งตั้งอยู่ด้านใต้ของบ้านผาเดือเหมืองหาดไส้องนครหลบไม่จันทร์ห่างจากความมิตรภาพลาวไทยประมาณ7.3กิโลเมตรเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา8โมงถึง17โมง สนใจข้อมูลเพิ่มตืมที่ต่อได้ที่เบอร์020-464-9-4-9-9และ020-5-7-8-7-6-3-1-8